ดูชัดๆเต็มๆอีกครั้งนะคะ ล้อนะคะ ความกว้าง ไม่รู้โมนาจะเรียกว่ายังไงดีอ่ะ 900/60 นะคะ 900/60 เขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้คือล้อนะคะ ล้อของล้อรถเนาะ 900/60 R42 CHO นะคะ อันนี้เฉพาะล้อนะคะ ดูใกล้ๆเต็มๆเลยนะ เฉพาะล้อ อันนี้หนามของล้อใช่ไหมคะ เขาเรียกหนามของล้อใช่ไหม ใหญ่มาก ข้างในนั่งเล็กๆเนาะ บันไดขึ้นนะคะ มีงวงเต็มเลย พอมันกางออกมาเหมือนผีเสื้อนะคะเนาะ เหมือนผีเสื้อ ใช้ล้อทั้งหมด6ล้อนะคะ ใหญ่มากๆ ลมแรงหน่อยขออภัยนะคะ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะคะ อันนี้คือตัวอะไร ตัวน่าจะเป็นตัวไถกบ หรือว่าอะไรมันมีรูอย่างนี้ด้วยนะคะ อันนี้ใหม่เอี่ยมเลยอะ เครื่องมืออะไรอันเนี้ย น่าจะเป็นตัวไถค่ะ ตัวไถผานไถนะคะ พอมันกางออกมาแล้วก็ไม่แตกต่างจากผีเสื้อนะคะ แล้วก็ไถทีก็ เป็นแนวยาวนะคะ เพราะว่าไร่ที่ต่างประเทศส่วนมากมันก็จะเป็นยาวใหญ่นะคะ ไร่ต่างประเทศเนาะ ส่วนมากไร่เขาจะเป็นกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ไร่เขาจะเป็นกว้างๆแบบนี้เลย อันนี้ตัวผานแล้วก็หว่านปุ๋ยไปในตัวใช่ไหม เนาะ สุดยอดนะคะ เครื่องมืออุปกรณ์เขาเนาะ อะไรคือ 12 โวลต์ 12V นะคะ สายไฟต่างๆ เยอะแยะเลย ผานไถนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็น รถบรรทุกเล็กๆ รถบรรทุกอุปกรณ์เขานะคะเนาะ แต่อันนี้ล้อจะเล็ก อันนี้ล้อก็ 560/45R 22.5 โอ้ย ตัวนู้น 900 ตัวใหญ่ 900 ตัวเล็ก 500 กว่า อันนี้คือ 500 ก็อาจจะครึ่งหนึ่งเนาะ ครึ่งหนึ่งของอันนู้น นี่ไงคะ พอผาน พอมันกางออกมาแล้วก็อันนี้ก็อีกอันนึงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์อีกอันนึงนะคะ เห็นไหมมีผานไถ อันนี้เป็นผานไถ แล้วนี่เป็นตีเกลี่ย เกลี่ยดินนะ โมนาคิดว่านะ เกลี่ยดินให้เสมอนะคะ ผานไถแล้วก็เกลี่ยดินให้เสมอเนาะ โห ทำที ยาวมากเลยนะคะ ยาวมากเลยอะ อ๋อ ผานไถหน้าเขาจะสลับกันนะคะ สลับคว่ำสลับหงายเนาะ อันนี้จะหันขวา อันนี้จะ หันซ้าย ซ้ายกับขวา สลับวางกันไป พอไถเสร็จปั๊บมันก็จะมีเกลี่ย พื้นให้เสมอเลยนะคะ เนาะ ใหญ่โตมโหฬารดีนะคะ ท่อข้างบนคงจะใส่ ปุ๋ยใส่เลย คือเขาเรียกอะไรไถกบเลยเนาะไถกบเลยนะคะ ปุ๋ยอะไรไถกบเนาะเอาปุ๋ยใส่แล้วก็ไถกบทำงานรอบเดียว ทำได้หลายอย่าง ทั้งใส่ปุ๋ย ทั้งไถและทั้งเกลี่ยพื้นให้เสมอนะคะ